เส้นศูนย์สูตรคืออะไร
ข้อที่สอง ถามว่าขั้วทรงกลมฟ้าอยู่ห่างจากเส้นขอบฟ้ากี่องศา
ร้อยแปดสิบห้าพันเมตร
ขั้วทรงกลมฟ้าขั้วมันจะมีขั้วอะไรกับขั้วอะไร ขั้วเหนือกับขั้วใต้ใช่ไหมเขาถามว่าขั้วทรงกลมฟ้าอยู่ห่างจากเส้นขอบฟ้ากี่องศา ไม่รู้อ่ะเก้าสิบหรือร้อยแปดสิบอ่ะไปหาเดาเอาฮะ
จากอะไรนะครับวันนี้ว่าแปดสิบล้านแสน
ครูถามว่าขั้ว ทรงกลมฟ้าทรงกลมฟ้าหรือขั้วโลกเนี่ยมันมีอยู่สองขั้วใช่ไหมขั้วเหนือกับขั้วใต้แต่ครูถามว่าขั้วทรงกลมฟ้าอยู่ห่างจากเส้นขอบฟ้ากี่องศา เออ นะฮะ ส่วนเส้นวงกลมใหญ่ที่ลากผ่าน ขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้เส้นทรงกลมฟ้าที่ลากผ่านตั้งแต่ขั้วโลกเหนือมายังขั้วโลกใต้ เขาเรียกว่าเส้นอะไร
เส้นสี่สิบห้าองศา
หาเส้นอะไรเออเส้นเมริเดียนนั่นแหละเราเรียกว่าเส้นอะไร ละหรือลองอ่ะไปหาเอา ไม่รู้
แทงแวงลองตรง
เส้นวงกลมใหญ่ที่ลากตั้งแต่ขั้วโลกเหนือ นะขั้วโลกเหนือเนี่ยมายังขั้วโลกใต้เนี่ย เส้นมันก็คือเส้นในแนวตั้งใช่ไหม มันไม่ใช่เส้นในแนวนอนนะเส้นในแนวตั้งนะเขาเรียกว่าเส้นอะไร
อาจารย์ครับทวนคำถามใหม่ได้ไหมครับ
เส้นโอ้ พอเธอไปถามเพื่อน นักเรียนเส้นเมริเดียนหลัก คือเส้นอะไร ไปหาเอา
อาจารย์เลยอีกห้าข้อบอกให้หมดเลย
เส้นเมริเดียนหลักคือเส้นอะไร เส้นเมริเดียนหลักอยู่ที่ไหน
ศูนย์สู
ไม่รู้แหละอยู่ที่ไหนอยู่ที่กรุงสุโขทัยมั้งนะ กลางวันกลางคืนยาวนานเท่ากันคืออะไร เออเออ
เวลา
เขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งนั้นตำแหน่งที่เวลากลางวันกลางคืนยาวนานเท่ากันเนี่ยมันคือตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งกรีนิช
นักเรียนจำพิกัดศูนย์สูตรฟ้าได้ไหม เวลาเราจะหาพิกัด Right Ascension หรือ Declination เราจะต้องเริ่มวัดจาก จุดไหน
เก้าสิบ
ไม่รู้ เออมันมีตัวเลือกมันมีตัวเลือก จุดตั้งต้นน่ะจุดตั้งต้นในการหาพิกัดของดาวโดยใช้พิกัดศูนย์สูตรฟ้า จุดเริ่มต้นน่ะเราต้องวัดพิกัด Right Ascension เนี่ยเราต้องเริ่มวัดจากจุดไหนจุดเริ่มต้นมันจะมีเหมายันขีสมายันวัดสันตวิสุวัตอะไรใช่ไหมเออไม่รู้วัดจากไหนเนี่ยไปหาเอา นักเรียนตำแหน่งเฮ้ย Right Ascension หกชั่วโมงเขียนยังไง
หกชั่วโมงเหรอหกยกกำลัง s
เออหกยกกำลังอะไร
หกยกกำลัง s
S เออแต่ถ้าเป็น declination มันก็บอกเป็นองศาปกติใช่ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนแค่นั้นเอง
เหนือหรือใต้
จำมุมทิศมุมเงยได้ไหม ออกรูปที่อยู่ใน ในชีตนั่นแหละแต่ไม่บอกว่ารูปไหนนะ รูปในชีตครูไม่เคยสอนเอาจากอื่นจากไหนมาออกครูสอนแบบไหนครูออกแบบนั้น นะ ไม่ใช่ครูสอนตอนนี้ครูสอนเกี่ยวกับทรงกลมฟ้าครูไม่เคยออกนอกเหนือจากนี้นะฮะครูก็สอนแบบไหนออกแบบนั้นนะ ไปดูมา ดาวฮาด้านี่พ่อ เออดาวฮาด้า